เปิดมาเราไปอยู่ในหน้า Roblox กันเลย เล่น map อะไรดิ มีอากุสยาเป็นเพื่อน What the fuck เพื่อนสนิทกันยังไม่เล่น อ๋อ หา map เล่นไม่ได้ <laughs> ไม่ได้กากนะผม แต่ผมโคตรกากเลยแหละ ไม่ได้แค่กากธรรมดา แต่ผมโคตรกาก อยากเห็นฝีมือผมไหมล่ะ กากแค่ไหนอะ <laughs> กากแค่ไหนก็คิดดู มีดาบเติมมาครับ อย่าไปใส่ใจอะไรให้มาก เล่นเถอะ เออ งั้นแหละได้ฟรี ยู อย่ามาเข้าใกล้ไอ สังเกตความสามารถผม บักนี่ อื้อหือ มันไง เราป้องกันบ่ทัน ตายโหงตายหาบเลย นี่ ไม่ เสียวอะ นี่มันเข้ามา มันเน็ตไม่ดีอะ ไม่เป็นไร ไม่รู้ตอนถ่ายคลิปมันเน็ตไม่ดีมากเลย น่ากลัวน่ะ แบบนี้แหละถึงจะไม่น่ากลัว น่าเล่นหน่อย หลุดมาหาเรามั่งสิ ไม่เคยหลุด ชิวชิว มีอะไรไหม มีอะไรมากกว่านี้ไหม ถ้ากดไม่ทันตะกี้ก็ตายผมตายห่าเลย เริ่มคนมีเซนส์ แต่ตอนนี้ใกล้ตายละ แหลก แหลกขั้นสุดยอด อาการแหลกขั้นสุดยอด อื้อหือ โอ้โห ไม่น่ากดก่อนเลย มันขึ้น โอเคนะครับ ตะกี้ไม่มีอะไรนะครับ มันแค่การแสดงนะครับ อย่าไปใส่ใจเลย แออาอาเอโอไอมีอาในอัวเออนอนนุนไอโบ อาได้เวลาใช้ skill ที่มันตันเรียบร้อยอะ skill ตันของผมจะมีสาม skill สอง skill นี้อย่าไปสนใจมัน มันไม่ตัน แล้วมันกระจอกสุดๆเลยแหละ โอ้โหกระจอกเดี๋ยวนะวิดีโอนี้เล่นไปกี่นาทีแล้วนะ4 นาทีอะ เอาเถอะ4 นาทีก็เอาวะ ในใจก็คืออยากได้คลิปวิดีโอที่มันมากกว่า4 นาทีไงก็เลยดูก่อน เอ้า ชีวิตอะน่าเกลียด สุดๆเลย มาสุ่มกันเลยดีกว่าอ้าย เนี่ยนั่นเราก็ไม่มีเอฟเฟกต์สุ่มไวนี่เฮ้ย ได้ของดีอู้ อู้ของดี เดี๋ยวนะ อยากเห็นอะไรไหม นี่ก็มี นี่เป็นไง ก็คล้ายๆกับดาบแบบ นี่แหละเพลงแพ้ว่ะ ไม่ลองไอ้นี่สิ กันรายการสุ่มการระเบิดมันดวงห่วยมาก เอามาไม่ มีแค่เนี้ย สามมันนะ Portal of to Hell เนี่ย ประตูไปนรกเนี่ย เดี๋ยวเล่น จบคลิปแค่นี้แหละ ไม่ไม่ไม่ยังไม่จบยังไม่จบ คือเล่นเล่นอีกสตาร์แล้วกันแล้วค่อยจบ สองทีมสิมออยากเปลี่ยนเกม อยากเปลี่ยนเกมเฮ้ยอยากเปลี่ยนเกมสิ เกย์ใครดูคลิปนี้จบขอให้เป็นเกย์ นะครับ พิมพ์ GG GG ยูเฟี้ยวมากว่ะ พิมพ์ GG ใส่คนอื่นเนี่ย ไอ้ย เสียวเสียวโอ้โห โอ้ <laughs> ในเมื่อสกิลของผมตันแล้ว ผมไม่ได้ห่วงอะไร ผมห่วงตาย อ่ะ เฮ้ย โอ้ อัดหน้าจอแล้วแหลกมาก ไม่เคยรู้สึกแหลกขนาดมาก่อน เคยแหละในคลิปเก่า ถ้าคุณไปดูอะ คุณจะเข้าใจ คลิปเก่ามันแหลกกว่านี้พันเท่า อื้อหือ นี่เดี๋ยวยังไม่แหลกอะนะ นิสัยผมตอนนี้เก่งเกินไป อู้ ตอบโต้ได้ อู้ อู้ อย่างนั้นแล้วคือตอบโต้ได้ โหด โหดกว่าราชาพันปีอีก อู้ ตาย สมน้ำหน้า เป็นไง กูควรไปหาหมอนะ ใช่ กูควรไปหาหมอ <laughs> โอ้ ควรไปหาหมอจริงๆ แล้ว หยุดไม่ได้คือตายห่า ดาบศักดิ์สิทธิ์ว่ะ อู้ อู้ ตอนนี้จบแบบ ตัดจบแบบละครไทยเลยพี่น้อง